เฮ้ยอ่านแล้วอ่านแล้ว อะโตอะโต
อุ้ยประยง
ที่ไม่โดนเหรอไม่โดน ก็ตีใครมึก
หายมึง
เฮ้ยพูดกันหน่อยพูดกันหน่อยเฮ้ย
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
วันดีวันดี
นี่แน่
เอ้ย กด F4 พูดทุกคนยกเว้นกู
เฮ้ยระวังงูนะเว้ย เฮ้ยไอ้ฮันระวังงูนะเว้ยด่านนี้
เออ ทำไมอ่ะ
ระวังงูนะเว้ย
ทำไม
ทำไมวะ
งูเกา
อะไรของมันวะ
แล้วถ้าเกิด นายศักดิ์เชาอ่ะ
สัตว์เดียว อีดู
อัดคลิปอยู่อาย เล่นจะแต๋วแตกเลยมึง
สลับมาต่อยกู
<laughs> สลับมาต่อย <laughs> เล่นพี่แต่เล่นสลับบัตร
มันระเบิดทีไม่
เฮ้ยรอมันไปหาตีไฟกูให้ได้ อุ้ยเลื่อนเหลือ9ด่วนผิดชิบเป่ง
อ้าวไอ้ควายก็ตีโง่
<laughs> เรา
จะเหลือตอนไหนเนี่ย
ใครวะเนี่ย
อ้าว เล่นมีดเล่นเอ้ยแฟงกด F4 พูด
โอ้ย
ขาดคลิปกันอยู่เออไม่รู้เรื่องเลย
คลิปไรคลิปโป๊
มันกล้าขึ้นหรือเปล่า
ไม่ใช่แม่เจอได้สัตว์ที่หายเลย
มันกล้าขึ้นข้างบนหรือเปล่า
เฮ้ยมันมาแล้วอ้าวไอ้ก๊อฟตัวละครฝั่งอันนั้นไปไหนรอด
<laughs> บักนัดไปไหนแล้ว
ไอ้ตัวละครไอ้ก๊อฟไปไหนแล้วอ่ะตัวละคร
หมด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 
เฮ้ยเข่ามาแล้ว
กูก็จะหมดแล้วเหลืออีก30 วัน
ตบมันตบมัน เอ้ยเดี๋ยวสุดท้ายใครจะปิดคลิปวะ
ไม่รู้
ไอ้นี่วันแหละมีคำสั่งแล้ว
กูเอง
ไอ้แฟงมาเองเสียงไม่ค่อยดีนะเสียงไอ้นิว ไอ้เทปตาแล้ว
เฮ้ยไอ้นิวมันอยู่บนหัวกู
เอาเถอะเอาเถอะเอา
ไอ้ยะไอ้ยะ
เอ้ยระวังไอ้ก๊อฟระวังไอ้ก๊อฟฟันไอ้ก๊อฟดิ
ไอ้ก็
ตายจะเกิด
อ้าย อุ้ยระเบิด เอ้ยอยา โอ้ย
ไปกันมาสี่ดอก โอ้ย
โอ้ตายกันเป็นเรือ
เราให้เซฟปิดรายการดิ
เอ้ยเล่นปิดรายการละ คนฟังคนพูดจะรู้เรื่องแล้วนะ
ฟังคนฟังคนฟัง
อ๋อไม่มีใครกล้ามาหากูเลยอะ โอ้ย
เล่น 122ทำไมทีเดียวตายวะเล่น
มีคน
สองลูกไงควาย
122
จะเหลือตอนอะไรเหี้ย
โอ้ถึงไม่ตายก็สาหัสอ่ะ โอ้ยก็จีกูขอโทษ
โอ้
อ้าวก็จีลอย <laughs> เฮ้ยเรื่องนี้ก็เป็นนักวางระเบิดดีกว่าเดี๋ยวเอ้ยไอ้กาด ไอ้
จะไปไหนจ๊ะไปไหนสีไปสี
ไอ้เหี้ย เอ้ย เอ้ยพูดกันหน่อยดิ
วันนี้ เหี้ย
วัดดีอเนก
อ้าวเขาค่ะคลิปโยใจเย็น
เออใจเย็น
เอาไม่จะลงสามหนึ่ง
แต่มึงเก่งมาก
<laughs> ไอ้ที่กูฟังผิดโอ้โหแม่งเห็นสีไฟกูเต็มๆเลย
ร้อย
เอาใหม่เอาใหม่อยากเริ่มต้นใหม่ไง ต่อไป Headshot Headshot นะ Headshot
อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะอันนี้อ่ะ
อันเอกอันเอก
ที่หนึ่งนะ ที่เธอชอบ <laughs> ไอ้ก๊อฟลอยอะ
มานี่
ไอ้เหี้ยแม่ง
ตัดไปสองคลิปได้ไหมไม่เอาอะไหนก็ทำละ
นี่ล่วงไปดิ
เฮ้ยทำอีกดิ
ไอเซฟแม่งจะฆ่ากู
ก๊อฟสาหัส
อ้า
โง่หนึ่งลายโง่หนึ่งลาย
กูวิ่งวนอยู่ กูกำลังหาว่าระเบิดจะอยู่ตรงไหน
<laughs>
กูกำลังจะหลบเลยฮะกูเลยวิ่งวน
แล้วจะหาแล้วพี่อะไรเดี๋ยวระเบิดนะ
กูวิ่งวนเนี่ยกูวิ่งหลบไอ้ห่าแล้วแม่งก็เลือดกูเหลือหนึ่งพอดีเลย
เหมือนโป้เลยกูอะ
ตายหาแล้วมึง ตายหา
โอ้ก็ถ่ายแบบเนียนๆเลย
ลองกลาง
ท้องฟ้าคำราม
โอ๊ย
ลองกลาง ลองกลางระหว่างหา
เฮ้ยฮาร์ดจะฮาร์ดฟันมันฮาร์ด
ไอ้ headshot
เอาคืนเอาคืนมันต้องเอาคืน
โอ้ยแหลกแหลก
วิดีโอของ PB มันอยู่ในไหนอะ
ฮะ
วิดีโอของพีบีมันอยู่ในไหน
ไอ้เหี้ยนิวมึงเล่นกันเจ็ดเหรอ
อยู่เมนนะคุณเมนนะ
เออกูจะไปเอาคืนไอ้เซฟ
วิดีโออ่ะของ PB มันอยู่ในไหน
รับคอมเมนต์
เราอยู่ในไฟล์ดิ document document
เข้าไปใน คอมพิวเตอร์อะ
อ๋อเจอ
อย่าตามมา
ไม่ใช่กดผิด
โอ้ย ก็จี้แม่ง ไอ้สักชายหัวดอ
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นเหี้ยเลย
เออแฝงฟันมันเออล่วงหมด
อย่าให้กูมีบางตอนนะสัตว์
เอ้ย
ลบลบลบ
Holy shit
มาเชี่ย
ล่วงไปดี
แม่คิว
มาจากไหนไอ้สัตว์
เฮ้ยทำไมทุกคนใช้ตัวฟาฟารีหมดเลยอะทีมเราอะ
โอ้ไม่มีใครโง่เลยเหี้ย
โอ้ยก็จี อีสักชายหัวดอย
อ้าวไอ้สัตว์
เฮ้ยอัดคลิปอยู่
อีสุนารี
เฮ้ยอย่าติดเลนเฮ้ยใจเย็น
อ้าวใครใส่สวย
ที่ไฟใครวะกูอันตรายกูว่าแล้ว
โอ้ยระเบิด
หิวเลย ไอ้เหี้ยเป็นตัวไหน
ก็จี้แม่งกวนตีน
อ้าวมาไข่
โหทศกัณฐ์มันยังพูดได้เลย
โอ้น่าเขามีเงินจ่ายเอ้ยอย่าไปพูดถึงเขาดิเฮีย
เดี๋ยวช่องไอฮัทถูกแบนนะไปดู
ถูกแบนหาอะไร
กูว่าไม่เซฟพังแน่เลยมันถึงไม่พูด
มันบอกว่ามันขี้เกียจพูดเฉยๆ แต่ดีแดบ แต่ดีแดดีแดบ้แทบแทบ
โอ ย อาราเบียน ปะโย
แทบแทบแทบ เฮ้ยระเบิดเฮ้ย อุ้ยระเบิดระเบิดปรมาณู
ยง
อุ้ยสาหัส โอ้โหนี่สาหัสกว่า
ง่วงนอนเหรอจ๊ะ
เฮ้ยเหนื่อย
อุ้ย ตีลังกาเลย
ฟันใครไม่ค่อยโดนเลยเฮีย ดาบกูกาก
แหวงเฉามันดิไอยงเอาเอาเอาควายวิ่งเขา
โอ้ยเฮียตาย
เสียหลักเว้ย
ว้ายมีไก่หนึ่งศพ
เอาง่วงนอนอีกแล้ว
<laughs> ละเล่น
เอาเอาเอา
โอ้จองกลับหลังมากลับหลังมากลับหลังมา
โอ้ย
ไอ้กะจิ กด ทำไรอะกะจิ
เอาตายห่า
โอ้โห ไล่กูไล่ตามตั้งนาน
นี่แน่ ล่วงไปสิ มานี่
ว้ายกติทำไรอ่ะ
แม่งง่วงนอนเว้ยแม่งเจอสนับกูแล้วแม่งอยากตาย
โอ้ย
แม่งวิ่งเข้ามาหาสนับกูกับทุกคน
เดี๋ยวค่อยปิดคลิปแล้วกัน
อุ้ย กูจะไปจิ้มไอ้เซฟคอยดู
โอ้ย
เฮ้ยอย่าหวังจะได้โกรธ
เฮ้ยจะจบแล้ว5 4 3 2 1อุ้ย
โอ้โหหน้ากากใครหลุดเนี่ย
มาใครจะปิดคลิปมาใครจะปิดคลิป
หน้ากากกูใช่ไหม ไอเซฟปิดเลยเซฟปิด
ปิดคลิปดิเนฟ
เฮ้ยอยู่ห้องของใครวะ
พูดบอกอะไรขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้
สวัสดีวันนี้อเนกอัดคลิปจบแล้วนะครับผม อเนกอัดคลิปจบแล้ว
ขอ เอเดียวไปหนึ่งขอเขาที่รับชมโอกาสหน้าพบกันใหม่ที่ยูอัตเตอร์โตโต By:clan lจ็ดยับปาทูน่าบ๊ายบาย